ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อ่าวันนี้หมากับพี่ล็อกจะไม่ใช่หมากับลูกกระจอกแล้วนะเราจะไปฝึกตนเป็นฮีโร่สุดเท่ระเบิด ทุกคนรู้จักเปล่า one punch Man บุคคลที่สามารถเอาชนะทุกอย่างได้ด้วยการต่อยครั้งเดียว วันนี้หมาจะไปเป็น one punch หมาหมาจะต่อยทุกอย่างให้พังพินาศหมาจะเป็น husky ที่แข็งแกร่งที่สุดในวงตระกูล ไปดูกันเถอะฮะ Let's go โฮ้ยพี่หลอก
เฮ้ยมาง้อ
ดูชุดพวกเราเด้
เราจะไปฝึกวรยุทธ์ที่ไหนวะเนี่ยโหมีสายฟ้าพรั่งพรูออกมาจากร่างกาย
เฮ้อไม่กินจักรแล้กินเต่า
<laughs>
วันนี้เราจะฝึกเป็นเทพเจ้าหมัดดาวเหนือบัดดาวตกหมัดจอมยุทธหมัดทรงพลังวันพัน
เอาเอาสักชื่อไหม
เฮ้ยชื่อท่าฮีโร่มันต้องยาวๆเด้
เอาจริงเหรองั้นขออีกทีดิ
เออหมัด husky
<laughs> ช่วย
เขาว่ากันว่าถ้าเราฝึกฝนตนขั้นสุดยอดหมัดเราจะแบบทำลายโลกได้ในหมัดเดียวเลยลวกพี
จอ่ย
เราต้องไปทดลองทดสอบฝีมือกันหน่อยมา
เอาซะหน่อยมา
เอาสักหน่อยต่อยอะไรดีอ่ะ
ต่อยหน้าแกเนี่ย <laughs> ต่อยแกเนี่ยต่อยแกต่อยแกเนี่ย
เออ เราเราทำอะไรโอ้ทำไมท่าต่อยเราเป็นเงี้ย
บางว่าทำไมทุกครั้งที่เราต่อยหน้าเราทิ่มกับพื้นไว้นะ
นี่แน่
<laughs>
นี่ไงพี่ล็อกตัวหนังสือเบลเลอร์เลยว่าพันเทีย
เออจริงด้วย
นี่แน่โอ้พี่ล็อกดูดิมาต่อยกำแพงยุบนิดนึง
เฮ้ยหมาโง่มันเป็นรูบุ๋มเข้าไปเลยสุดยอด
เฮ้ยทำไมพี่ล็อกต่อยแรงกว่าหมา
อ้าวฉันเก่งไง
ดูดิหมาต่อยได้แค่นี้เองอะพี่ล็อกต่อยเป็นรูเบลม
เฮ้
เฮ้ยไม่ยอมในแน่หมาจะต้องรีบฝึกฝนตน
นี่นะนี่แน่หน้าขมำใส่
เฮ้ยพี่ล็อกอย่าเอาหัวมามองอะไรแถวนี้ดิ
เนี่ยหน้าขมำใส่แกนี่แหละมง
ไม่นะ
มงเฮ้ยโอ้โหหมาโง่มันจะมีลูกแก้วให้เราเก็บได้ด้วย
โอ้นี่ไงหมาเจอลูกแก้วแล้วลูกพี่
นั่นแหละลูกแก้วที่ฉันหมายถึง
โอ้เขารีเจนกำแพงใหม่อ่ะลูกพี่
โอ้โนจะกำลังจะเก็บลูกแก้วเลยเมื่อกี้
แล้วพี่ล็อกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงกำแพงอ่ะ
หมาก็อยู่ตรงกำแพง
อุ้ยหมาโง่ดูเลยนี้ดี
พี่ล็อกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงกลางแมปอ่ะ
เนี่ยหมาอยู่ในรูพี่ล็อกเห็นหมาเปล่า
โอ้โหมันมีตั้งกี่รูวะเนี่ยกูจะรู้ไหมอันไหนรูแกหมาโง่ดูชุดฉันดี
เฮ้ยพี่ล็อกเปลี่ยนสายเป็นสายน้ำเงินแล้ววะ
ใช่แล้ว
เอ้ยแล้วนี่อะไรของฟรีโอ้ยพี่ล็อกบุฟเฟ
อุ้ยของฟรีโอ้โห
่
กินฟรีไม่ต้องจ่ายตังค์
เฮ้อเก็บฟรีไม่ต้องต่อยเอง เย้พี่ล็อกหมาก็แรงอัพแล้วเอ้ยพี่ล็อกท่าต่อยเราเปลี่ยนด้วยนี่เราแบบให้จ่อเราแบบว่าให้จ่อ
อายาถ้าโดดเราเท่ด้วยหมาโง่ดูดิ
โอ้โหจ่อจ่อจ่อ
จ้าหมาโง่
เฮ้ยพี่ล็อกเขามีลูกศรให้เราไป map ต่อไป
ลองไปกันไหมล่ะ
ไป map ต่อไปกันนะลูกพี่
จัดไป
โย่ congratulations new area unlock
กำแพงเชื้อรา
เฮ้ยหนำยา
สาหร่าย
จ้าจ้า
จ้าจ้า
จ้าจ้าเออพี่เราผมเจ็บพี่เราต่อยผมไหม
จ้าจ้า เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เออมันมีกำแพงบาเรียกันนะลูกพี่เราต่อยกันเองไม่ได้อะ
อ่ะจริงเหรอทำไมฉันต่อยแกได้อ่ะ
อุ้ยมาเลือดลดด้วยอะ
นั่นดิ
ทำไมพี่ล็อกรังแกหมาได้หมารังแกพี่ล็อกไม่ได้
เพราะว่าฉันเก่งกว่าแกไงล่ะ
เฮ้ยขี้โกงอะพี่ล็อกเวลเยอะกว่าหรอ
<laughs> พลังฉันเยอะกว่า
หน่อยแน่ดูไปดูมาแล้วก็ไม่เหมือนเราฝึกฝนนะ
เออฉันว่าเราเหมือนตุ่นวะ
เหมือนเรากลายเป็นตัวตุ่นเฮ้ยทำไมด่านนี้ไม่เห็นมีลูกแก้วเลยยะ
เอ้ยฉันเจอแล้วลูกแก้ว
โอ้เจอแล้วลูกแก้วเขียวปี
อุ๊ยมาโง่เขาบอกให้กดตรงนี้แล้วว่า become stronger
ไหนอะ
อัปเกรด
อัปเกรดไหนอะ
เฮ้ยใช้แค่หนึ่ง Robux จัดไป
มันอยู่ตรงไหนอะลูกพี่
อยู่ตรงนี้ไงรูปที่เป็นรูปรูปผ้าคลุมอ่ะโอ้ใช้หนึ่ง Robux แล้วมันจะคูณสองเอาสิครับรออะไร
จัดไปเลยหมามีหนึ่ง Robux เยอะอะไรอะเสียงแบบว่าจึงจะเจ๊งอะไรก็ไม่รู้อะพี่ล็อก
ตุงจะเจ๊ง <laughs> ตุงจะเจ๊งคืออะไรวะ
เมื่อกี้มันมีเสียง sound effect จุงจะเจ๊งขึ้นว่ะโอ้ว้าว rank up แล้วลูกพี่
สุดยอด
โอ้ทุกคนมากลายเป็นฮีโร่สีม่วงแล้วจ้าจ้า จ้าจ้า
จ้า
นี่แน่
ว้าจะบอก
นี่
ว้าจะบอก
นี่แน่โอ้โหพี่ล็อก
ว้าจะบอก
เราทะลวงกันเป็นโพรงไปหมดแล้วนะฮะ
เฮ้ยมาโง่มาโวสามได้แล้วแกลองกดดูดี
กดทั้งนี้ได้เลยเหรอ
ใช่
ว้าว นี่มันดินแดนเห็ดนี่ลูกพี่
ไหนลองต่อยกำแพงดูซิ
พี่ออกมามีคำถาม
ว่า
ทำไมเราต่อยกำแพงแบบนี้ได้แต่เราต่อยต้นไม้ไม่กระดิกเลยอะ
เพราะต้นไม้ที่นี่แข็งแกร่งกว่ากำแพงยังไงล่ะ
แม้แต่เห็ดเราก็ต่อยไม่ได้ลูกพี่
ใช่โอ้โหกำแพงที่นี่โคตรแข็ง
โอ้โหแข็งปืดแข็งปาด
เอ้ย
แข็งโป๊ก
เอ้ย
เออ
ว้ายจะ
ไอ้เจ้าบุ
ว้ายจะปะ
หัวเจ้าบุ
เอ้ยแกอย่ามาก๊อปท่าต่อยฉันดิ
เฮ้ยผมไม่ได้กอล์ฟเราเรียนมาจากสำนักเดียวกันไงมันเลยเป็นท่าเดียวกันเดียเลยเฮ้ยหมาเจอลูกบอลว้าวสองลูกติด
<laughs> นี่ฉันพลัง ห้าพันแปดร้อย หกพันแล้ว
จ้ะ เฮ้ยพี่ล็อกเราจะต้องฝึกฝนตนให้แบบต่อยทีเดียวกำแพงหายไปเลย
ได้เลย
โอ้พี่ล็อกเรามาอยู่ในดินแดนหินแล้วว่ะ
<laughs>
เฮ้ยแล้วทำไมชุดพี่ล็อกมันมีผ้าคลุมผ้าเคิมอะไรอย่างนั้นด้วยยะ
ตอนนี้ฉันเป็น starter class ฮีโร่แล้ว
ผมยังเป็น newbie class hero อยู่เลยอ่ะ
ความลับของฉันก็คืออะไรแกอยากรู้ไหม
พี่ล็อกก็ชิงใช่ไหม
รู้ได้ไงวะ
ก็พี่ล็อกชอบชิงชุง
เฮ้ยไม่ใช่
ทุกคนมาดูพัฒนาการการฝึกฝนของหมา นี่คือหมัดของหมานี่แน่
แกอยากเห็นหมัดของฉันบ้างไหม ฮัชชะ
เย้ยลูกเบลเลอร์และใหญ่กว่าหมาอีกอ่ะ
แน่นอน <laughs> เคล็ดลับของฉันนะแกอยากรู้ไหมล่ะ
เออ ก็พี่เราบอกแล้วพี่เราก็ชิงอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่เคล็ดลับของฉันก็คือ
ก็คือ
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 ก็โอ้พี่ล็อกมาเจ็บ
อ๋อโทษโทษโทษเคล็ดลับของฉันก็คือ
ก็คือ
วิ่งวันละสิบกิโลซิทอัพวันละพันทีลุกนั่งวันละพันที
ใช่อยู่
เฮ้กูโม
นี่แน่เฮ้ยพี่ล็อกผมเพิ่งเห็นท่าต่อยเราเปลี่ยนไปด้วย
เอ้ยของแกเหมือนขว้างอะไรทักอย่าง
นี่ท่าเท่ขึ้นให้จ้า
ดูท่าฉันเด็ นี่
โอ้ยพี่ล็อกมาเจ็บพี่ล็อกก็ตีหมาตลอดเลยอะ
เอ้ย เอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจขอโทษที
เอ้ยพี่ล็อกอย่าบูลลี่หมา
<laughs>
เอ้ยลูกพี่ด่านนี้มีแต่ไม้อะ
ใช่ดูพระคมฉันก็ซะก่อน
โหพี่ล็อกกลายเป็นอะไรอะหมอแปลกเหรอ
พระคมแดงแรงสามเท่า
เฮ้ยผมผ้าคลุมขาวแล้วมาลองต่อยไม้กันไหมลูกพี่
ได้เลยแกก่อนเลยหมาโง่
คอยดูให้ดีหมาจะโดดต่อยแบบหล่อเท่
<laughs>
ให้จะ จ้า
โย้ยลูเบลเลอร์ลองบ้างลองบ้างกระโดดหายจ้ะ
เย้ยลูกพี่ลุมอุกกาบาตนะป่ะนั่นน่ะ
ดูท่าต่อยเราดีหมาโง่
จ้า ถ้าผมเหมือนแดบอะ แดบ
<laughs>
แดบนี่เราแดบชัดๆ
ถ้าฉันก็เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งดูนะดูนะ
โอ้ยพี่ล็อกหมาเจ
โอ๊ย็โอ๊ยโทษโทษโทษลืมไป
บ พี่ล็อกหมาจะตุยเย่เลยอะ
โอ๊ยโทษโทษทีตั้งใจตั้งใจเอ้ยเอ้ยไม่ได้ตั้งใจ
นานรอดูท่าพี่ล็อกอยู่เนี่ย
อ่ะนะอย่าโดนลูกหลงนะหนึ่งสองสาม
พี่ล็อกปลาอะไร
<laughs> เหมือนปลาหินนะ <laughs> ดีแน่ชักกระตุก
โอโนมันโอจะโอ
โอ๊ย
มาตัวเย่เบคอนยัมมี่แฮคนเมื่อกี้แวบเมื่อกี้เขาฆ่าหมา
เขารอบโจมตีแล้วก็เขาหายตัวไปแล้วหมาโง่
โอ้โหพี่ล็อกดูทางที่เขาผ่านไปดิ
โอ้โห
เฮ้ยลูกพี่
ว่าไง
หมาไม่ยอมหมาจะต้องฝึกฝนฝีมือไม่
น่าจะอีกประมาณสาม
สามวันเหรอ
สามเดือน
Three hours later.
เฮ้ยขอต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์ฮีโร่ผ้าหลากสี
ว้าวพี่เราพี่ล็อกต่อยอะไรลูกเบลเริ่มเพิ่ม
นี่ดูท่าต่อยฉันมีหมุนตัวหนึ่งทีกันด้วยนะเนี่ยนี่
ไหนพี่เราไปไหนอะหมาหาไม่เจอ
<laughs> ฉันเดินเร็วเกินใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เราเดินไปประหลอดเลยอะ
อ่ะดูใหม่นะหมาโง่หมุนตัวแล้วก็แดบเน่
ว้าวของหมาเป็นทะนี้นี่โยคะ
นี่ นี่
ต่อยแบบโยคะ
หมาโง่เราไปแมปไหนได้แล้วบ้างเรารีวิวให้คุณผู้ดูเขาดูกันดีกว่า
พูดเลยว่าหมาเลเวลสูงระดับที่ไปด่านต่อไปจากหลังจากนี้อีกก็ได้อะ
จัดไปไปแมปเจ็ด
โลกที่เจ็ดนี่ world หิมะ
เป็นน้ำแข็ง
พี่ล็อกต่อยคนละหมัดไหมคะ
ได้เลย
หนึ่งสองจ้า จ้า โยพี่ล็อก
โอ้ <laughs> อ่ะเอาเลยหมาโง่จะได้แก
บอลยักษ์ โย rank up เลย
โอ้เป็นผ้าแดงแล้วสุดยอด
เอาลูกเดียว rank up ทันทีสุดยอดเลยลูกพี่นี่แน่เราต่อยเป็นรูบัลล่มอย่างกับโดนอุกกาบาตนี่เลย
งั้นเราไปแมปแปดเลยไหม
ได้เลยค่ะลูกพี่ map แปด let's go เยอะเนี่ยอะไรอ่ะ
โอ้โหกำแพงอิฐ
นี่มันเหมือนที่เราขุดเหมืองเลยลูกพี่
เออว่ะจริงด้วย <laughs> มีแบบว่าแร่ธาตุสีต่าง
เออลูกพี่หมามีอะไรให้ดู
ๆอะไรอ่ะ
นี่นะ
<laughs>
หมาต่อยไม่เข้าอ่ะ
มาโง่แกสะกิดกำแพงเหรอ
ดูดิต่อยไม่เข้าเลยแบบนี้แข็งแกร่งมาก
นี่เดี๋ยวสิทธิ์พี่โชว์ให้ดู
เยอะทำไมลูกพี่ต่อยแรงงั้นน่ะมาเก็บ
แน่นอน
เฮ้อมาแย่งเก็บบอล
เอาเลยนี่ฉันต่อยให้แกเก็บ
โอ้สุดยอดลูกพี่จัดไป
บริการของซูเปอร์ฮีโร่
สุดยอดไปเลย husky เดินเก็บของฟรี
ให้หมาตาดำๆโอ้โห
เยอะนั่นอะไรพระอาทิตย์
สิว
พระอาทิตย์ชัดๆนี่โอ้โหบวกที่สามร้อยล้านลูกพี่
สุดยอดหมาโง่มาเก็บบัวลอยเร็วหลายสีมากเหลือเกิน
เฮ้อ บัวลอย เฮ้ยมาเริ่มต่อยเข้าแล้ว
อ่าอย่างนั้นแหละ
นี่เป็นรูตั้งกระจึงหนึ่ง รูกระจ้อยลอยนี่แหละ ฝีมือของผม ไม่ เออลูกพี่ผมเหนื่อยเฮ้อเฮ้อโอ้ยทุกคนเรามาถึงด่านที่มันเป็นบ้านเมือง
<laughs> เฮ้ย
ลูกพี่ดูชุดหมาดิฟรุ้งฟริ้งไหมอ่ะ
เน่ผ้าคลุมสายลุงฟุ้งฟิ้ง
นี่แล้วนี่คือทับเออ
เออ <laughs>
ลูกพี่ทำไมผมตัวเย่
เพราะอะไรน่ะเหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะแกมาต่อยใส่ฉันไง
ผมไม่ได้จะต่อยพี่ร็อคซะหน่อย
<laughs> แกต่อยฉันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไงล่ะ
แล้วทำไมผมต่อยพี่ร็อคแล้วผมตายอ่ะ
ลองอีกทีไหมล่ะ
แบะ ทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่าฉันตอนนี้แข็งแกร่งมากยังไงล่ะ <laughs> ฮ่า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 
พี่ร็อคลงมาจากตึกก่อนมาขึ้นยากยาก
ได้ได้ได้
เฮ้ยแล้วทำไมชุดพี่ร็อคเป็นชุดวอร์มงั้นน่ะแล้วมีพลังไซย่าด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแกผ่านขั้นนี้ไปได้แกก็จะรู้เอง
แล้วพี่ร็อคมีอะไรเม็ดๆอยู่บนหัวไหล่
มันก็คือสัตว์เลี้ยงยังไงล่ะ
เฮ้ยพี่ร็อคเอามาจากไหนอะมาอยากได้อะ
แกผ่านขั้นนี้ไปแกก็จะได้เองยังไงล่ะ
เฮ้ยสุดยอดเลยถ้างั้นหมาจะต้องไปต่อยกำแพงเพิ่มดูท่าของผมนั้นลูกพี่
ไหน
จ้า
โย้ยรูบัลเริ่ม
ว้าว
ว้าว
พี่ร็อคมาโชว์ของพี่ร็อคกำแพงล้นๆเนี่ยเร็ว
ได้เลยจับสองลูกตาแกดูให้ดีนะหมาโง่ เอาไปฮะไปฮ่า
เย้ยพี่ร็อคมันทะลุไปนู่นเลยอะ
<laughs>
พี่ร็อคเปลี่ยนอาชีพเหรอพี่ร็อคพี่ร็อคไปเป็นคนขุดอุโมงค์พี่ร็อคต้องรวยแน่นอน
เป็นไรอ่ะ เออว่ะนั่นดิเนาะไม่ต้องใช้รถไม่ต้องใช้เครื่องจักรอะไรเลย
งั้นเราไปรีวิวแมปต่อไปกันไหมฮะ
แมปสิบเจอกันแมปสิบ
ไปเลยเจอนี่มันโลกหิมะ
โอ๊ยลื่นด้วยหมาโง่เราเล่นไอซ์สเกต
โอ้ยปืดปัดอุ้ยพี่ร็อคมันเข้าไปในนี่ได้ไหมอะ
ปูดปาดปูดปีด
เฮ้ยพี่ร็อคมันเข้ามาได้ด้วยอ่ะเฮ้อ้
เฮ
แต่มาต่อยไม่ได้อะลูกพี่
เฮ้ยต่อยได้
ไม่เห็นได้เลย
อ่ะแกยืนเฉยๆก่อนอ่ะ
นั่นต่อยผมตัวเย่พี่ลองดูดิมาต่อยได้แค่นี้เอง
เฮ้นั่นต่อยเหรอแถวบ้านเรียกเคียร์อุ้ยเบคอนต่อยฉันเบคอนเปิดสงครามเหรอเบคอน <laughs> เบคอน
เบคอนปิวไปแล้วผมเห็น
เออ เบคอนแตกกระจุยไปแล้ว
หมาจะใกล้ถึงจุดที่ rebirth ได้แล้ว
จริงเหรอ
ไม่นะ
โย
เยอะนั่นนั่นคือพี่ร็อคเหรอ
นั่นคือของฉัน
โอ้ยงั้นมาเก็บของฟรีเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ หมาโง่ฉันฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยว่ะฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นเบ๊หมาไงไม่รู้เนี่ย
เอาเป็นเป็นเอ่อซูเปอร์ฮีโร่ลูกพี่หมาไง
โอเค
พี่ร็อคมาใกล้จะถึง สองจุดแปด ทีแล้ว
โอ้สุดยอดนี่ไงหมาโง่เก็บบัวลอยแล้ว
พี่ร็อคกำลังจะ สองจุดแปด แล้วในสาม สอง
สอง
หนึ่งนี่ไง สองจุดแปด แล้ว
โจ ไหนอะ
ทำไมมันไม่เห็นจะ rebirth เลย
อ๋อแกต้องกดไป map ต่อไปก่อนเนาะนี่ไงนี่ไงหมาโง่มาตรงนี้เร็ว
ไหนอ่ะ
นี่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  to the next world
นี่ไงไปเลย go เย้ยหมาตกเหวลูกพี่
โอ้
โอ้โหเพลงติลิกาซิดาบาวเออโอ้ยลูกพี่หมาชักกระตุก
<laughs> ชักกระตุกเหรอ
มาจากกระตุก
ชุกกระตัก
โอ้โหชุดเท่แต่แต่ชักกระตุกทำไงดีอ่ะ โอ้โนโอ้โน ลูกพี่มาค้าง มาติดบัก
<laughs> เหมือนฉันเลย
เออ
<laughs>
เออ เอ้ยพี่ลองหัวเราะแบบนี้มันตัวโกงอ่ะ
เออเออเราเป็นฮีโร่นี่ว่ะ
แล้วต้องหัวเราะแบบเออเออ
อันนี้อันนี้ปัญญาอ่อนหมาโง่
เออ เออเฮ้ยเราใส่ชุดเดียวกันอย่างกับล็อกลี
<laughs> ได้เวลาที่เราจะทดสอบพลังของเราสักหน่อยแล้ว
ได้เลยลูกพี่ที่แน่ๆมีคนพยายามรังแกหมา
แค่เขามาต่อยเราเขาก็ตุยเย่ไปเองดูสิความแข็งแกร่งของเรา
เฮ้ยผมมีไข่เหมือนพี่ร็อคแล้ว
นั่นแหละสัตว์เลี้ยง
พี่ร็อคพร้อมไหมตรงนี้เลยแล้วกันลูกพี่
จัดไป
หนึ่งสองจ้า
โย้ยลูเบลเลอร์
เย้ผมได้พลังเหมือนลูกพี่แล้ว
ดูของฉันนะคะเม ฮอเม ฮา
เยอะโอ้สุดยอดลูกพี่ทำไมมันเบิ่มขนาดนั้นน่ะ แล้วดูรูหมาดิลูกแค่นี้เอง
<laughs> ก็แกเพิ่งรีสเบิร์ดยังไงล่ะ
พังทั้งแมปได้ภายในสามหมัดหรือเปล่า
นี่ นี่ไม่ถึงสิบหมัดพังทั้งแมป
หมาอยากช่วยจ้าโอ้ลูกกระต่อยหนึ่ง
<laughs> มาโง่
ว่าไงฮะ
เราลองไปทดสอบพลังของเราที่แมปสิบเอ็ดกันไหม
ได้เลยเป็นแมปไกลสุดที่เราไปได้
ไปโชว์ลำแสงกัน
ได้เลยลูกพี่โอ้ลูกพี่นี่มันด่านสิบเอ็ด
เฮ้เฮ้เฮ้
สวยยอดเทระเบิดเป็นสีส้มอ่ะ
มามาโง่เรามาโชว์ลำแสงพลังหมัดของเราสักหน่อยดีกว่า
ได้เลยลูกพี่คนละดอกหนึ่งสองสาม จะ
อย่าฮึ
โอ้ ลูกพี่ มันเป็นรูกระจุยหนึ่ง
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า
เออนี่ขนาดหมัดพี่ร็อคยังได้แค่นี้เองเหรอ พี่ร็อคเรายังแข็งแกร่งไม่พอมาท้าทายแบบนี้อะฮะ
ฮะ แต่ว่าคลิปนี้น่าจะต้องแค่นี้แหละล่ะหมาโง่
ใช่ฮะอย่างน้อยเราสามารถฝึกฝนตนจากหนุ่มฮีโร่เสื้อกล้ามเมื่อกี้จนกลายเป็นฮีโร่ชุดวอร์ม นั่นแหละค่ะทุกคนถ้าทุกคนชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่ร็อคด้วยและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไว้หมามาฝึกฝนตนต่อคราวนี้ต่อยทีเดียวจักรวาลระเบิดเลยมาลูกพี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งรีบพูดใจเย็นนะหมาโง่เฮ้
เฮ้อ ดูสภาพตอนนี้ก่อนนี่แน่
นี่แน่
นี่แน่
แน่แน่
ว้าเอ้ยลูกพี่โดนผมมาเจ็บว่ะเจอกันใหม่ฮะทุกคน
อ่าอ่าชัดชัดชัด
bye bye